คือเธอใช่ไหม ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของฉันที่เข้มแข็งกลายเป็นอ่อนไหว แค่เพียงได้เห็น แทบไปไม่เป็น ทำใจของฉันให้สับสน และหวั่นไหว จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ
คือเธอใช่ไหม ที่เปลี่ยนฉันไป เจอก็หวั่นไหว พอไม่เจอ ก็คิดถึง จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ ไม่มีเลยสักคน จะหันมามองและเข้าใจ คนคนนี้ที่มันไม่มี อะไร
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริงที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันช่างหนาวมันช่างยาวนานและทุกข์ทนรอคอยใครบางคนมาอยู่ ด มา
เคยรู้สึกไหม เวลาไม่มีใครแล้ว จะมองไปทางไหน ไม่มีใครให้พูดจาไม่มีเลย สักคน จะหันมามองและเข้าใจ คนคนนี้ที่มันไม่มี อะไร นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริงที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันช่างหนาวมันช่างยาวนานและทุกข์ทน รอคอยใครบางคนไม่หยุด มา
มันจะอีกนานไหม เวลาคงไม่หยุดแล้ว เวลาจะพาคนใด ให้ผ่านให้พ้นเข้ามา
ไม่มีเลย สักคน จะหันมามองและเข้าใจ คนคนนี้ที่มันไม่มี อะไร
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริงที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันช่างหนาวมันช่างยาวนานและทุกข์ทนรอคอยใครบางคนไม่หยุด มา
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริงที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ
โอ้ความเหงา มันช่างหนาวมันช่างยาวนานและทุกข์ทนรอคอยใครบางคนไม่หยุด มา รอคอยใครบางคน ไม่หยุดมา
พี่บอยมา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 
สวัสดีครับ
ก็หลายคนเห็นหน้าพี่บอยเนาะก็จะแบบ
ครับ เป็นเจ้าของร้านชาบูที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย
แต่มันดีงามมากเลยอะทุกคนมันอร่อยน้ำจิ้มมันดีเนื้อมันดี
นี่คือมันไม่มีประธานนะมันเข้ากริยาเลย
ชื่อร้านอะไรอะ
<laughs> ชื่อชาบูคิง
เอ้ยนึกว่าจะไม่พูดซะแล้ว
เฮ้ย แล้วเราแบบโปรโมทร้านในรายการได้เลยใช่ป่ะ
<laughs> เราขายทุกอย่าง
โอ้ขอบคุณมากครับ
<laughs> นะก็หลายๆคนคิดถึงพี่บอยก็เลยบอกว่าเอ้ยยังไม่ได้มาแล้วก็คือส่งวันไปให้เลือกประมาณแปดวันก็คือไม่ได้สักวัน
โอ้โห ไม่แล้วจริงๆคือเรานัดกันแบบเนี้ยมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะ
ใช่ตั้งแต่เปิด
ตั้งแต่
The Office ใหม่ๆ
ใช่แล้วก็ไม่ตรงกันอะไรแล้วก็ไปคลอดลูกไปอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดเลี้ยงลูกอีก
เออ ไปฉันไปคลอดลูกเธอไปทำร้านใหม่ทำร้านใหม่ทำบ้านทำร้านวนอยู่อย่างนี้
ทำร้านเสร็จแล้ว โอ้ พอจะได้คิวปุ๊บอ่ะมันทำค่ายเพลงอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ตรงที
ไม่ตรงกันสักที
รอบนี้ได้มาเจอแล้วนะคะ
โหดีใจมากดีใจมาก
ก็เพลงที่เราเลือก
โหวัยรุ่นมากวัยเรามากไม่ใช่วัยรุ่นมากจีจี้อ๋อเป็นฝาแฝดเหรอ
จีจีจ้าจ้า ยาจ้าจ้าอยู่ตรงนี้
<laughs> เฮ้ยแต่เสียงดาเวลาร้องเพลงเมื่อกี้ได้เลยนะเฮ้ยมันฟังแล้วแบบเออ
<laughs> คือจำได้เลยตอนนั้นอะตอนนั้นไม่รู้จักพี่บอยแล้ววิดีโอที่ทำให้เรารู้อยากรู้จักผู้ชายคนนี้ ก็คือวิดีโอที่พี่บอยไปร้อง tribute พอส
โอ้โหนานมากเลยอ่ะ
ที่ว่าง
ใช่มีที่ว่างแล้วก็มีรักเธอทั้งหมดของหัวใจ
แล้วก็คือไม่มีผู้ชายคนไหนร้องได้คนนี้ก็แม่ คือนี้คือคือคือคนนี้ขึ้นได้สบายมากอย่างเงี้ยตอนนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ตมากเท่าไหร่
<laughs> ใช่ใช่
แต่ทุกคนคือพูดถึงพี่บอยเยอะมากเพราะว่าได้ร้องเพลงที่ยากที่สุดในคอนเสิร์ตพอส
แล้วก็เป็นเหมือน โนเนมที่แบบว่าไม่มีใคร่ยังไม่ยังไม่มีใครเห็นหน้าเรามาก่อนยังไม่มีใครรู้จักเรามาก่อนอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบได้รับประกัน
ใช กำลังจะ ใช่ ใช่ แต่พอเขารู้จักเราปุ๊บ
เขาก็เกลียดเลยทันทีอะไรวะ จะชงทำไมเนี่ย
<laughs> แล้วต่อมาต่อมาเราก็ได้เจอกันโปรเจกต์เด็กน้อย
โหยเรา
เธอบอกให้ลืม
เธอบอกให้ลืมให้หมด
รีเพลย์
ช่างไม่รู้เลย
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
แบบ
เห็นไหม ว่าผมเราเหมือนกัน
<laughs> คือเราแบบรู้จักกันมานานมากแล้วนะ
จริงๆก็คือแบบเหมือนแบบเกาะแกะเกาะแกะกันไปตามโปรเจกต์เกาะแกะกันไปกันมายี่สิบปีแล้วนะคะที่รู้จักกันก็ตั้งแต่อัลบั้มที่เราเริ่มทำงานด้วยกันคืออัลบั้มแรกๆ
ยี่สิบปีนานมาก นานมาก ใช่ใช่
นั่นเองนะคะคุณภรรยาเป็นยังไงบ้างอ่ะ
คุณภรรยาก็เพิ่งถ่ายละครจบไปก็
เออ
ตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพัก
อ่าฮะ
ให้นางพักไปแต่ก็จริงๆก็มีรายการทำด้วยกันกับเจี๊ยบอยู่
อ่าฮะคุณภรร รายการ
ชื่อรถกับข้าวบอยเจี๊ยบ
ฉันก็เคยไปร่วมโปรเจกต์รถกับข้าวหนึ่งแมช
ใช่ใช่เขาก็เคยมาแล้วก็เคยแบบสมทบทุนช่วยอะไรเงี้ย
ตอนช่วงโควิดทำ แจกกับข้าว
ใช่ใช่ตอนนั้นอะทำเป็นโปรเจกต์แบบไปตามชุมชนใช่ไหมแต่ตอนนี้ทำเป็นรายการอยู่ในช่องบอยเจี๊ยบ
เออเออเออ
Channel ไปเลี้ยงข้าวน้องๆไปทำกิจกรรมให้เขาแบบมีกำลังใจนิดนึงเลย
เออ ใช่ อัปเดตอัปเดตชีวิตหน่อยอัปเดตเพลงชีวิตทัวร์ปีนี้
อัปเดตชีวิต ก็กำคิดว่ากำลังจะไปออดิชั่นเป็นศิลปินค่าย Bars Entertainment นะครับ เพราะตอนนี้เขาเหมือน recruit ไม่รู้อายุเขามี limit หรือเปล่าถ้าเกินสี่สิบก็อดแล้วไม่ได้ <laughs> เห็นแบบดากับเดนิสเนี่ยแบบ ขยับขยายเติบโตเราก็รู้สึกดีใจไงเราก็อยากเจริญรอยตามบ้าง
เจริญรอยตามอะไรเธอแกล้งภรรยาเธอตลอดเวลา
<laughs>
เธอเขายิ่งช้าๆอยู่เธอก็ชอบไปจี้จุดเขา
ยิ่งช้าๆเหรอ
เออเขาก็จะแบบ
ไม่แต่ทำไมตอนด่าเขาไม่ช้าวะเขาเร็วอะ
อันนั้นมันเป็น instinct อันนั้นคือสัญชาตญาณที่มันอยู่ข้างในธรรมชาติแล้วเธอชอบแกล้งเขาอ่ะพี่เจี๊ยบคือเป็นคนสวยเป็นแบบมองมองหน้าปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
first impression นี่คือแบบนางฟ้าแบบ bring aura คือคนนี้คือสวยโกะ
เออเป็นประมาณนั้นสวยไม่ระวังตัว
สวยโกะอ่ะ
เรียกสวยไม่ระวังตัว
<laughs>
ตอนนี้แต่งงานกันมาปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้ว
และงานแต่งงานก็คือ นึกว่า Big Mountain จ้า
แล้วก็ใครไปร้อง ครับอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมากงานแต่งงานก็น่ารักมากทุกคนก็น้ำตาแตกเพราะเธอก็คำสาบาน swear กันวันนั้นก็หู
อ่า ใช่คำสาบานของภรรยาผมก็เป็นที่พูดถึง
ย
ขอสัญญาว่า จะร่วมใช้หนี้จนหมด
<laughs> ตอนแต่งนี่ยังไม่หมด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ดาก็
ใช่ เออ ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะมากเลยอ่ะจริงๆคู่นี้ก็เป็นคู่ที่แบบทุกคน
ใช่ใช่ใช่
cheer up น่ารักมาก
โอ้
และปีนี้ถ้าเกิดในฐานะบอยนักร้องเนี่ยหลายๆคนจะไปตามพี่บอยที่
ครับ
Music Fest ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ก็
จะสิ้นปีแล้ว
ก็ตาม Music Fest ทั่วไปเลยที่แบบว่าจะพอตามได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีช่องของตัวเองชื่อ Boy Peacemaker
เออ อืม อืม
ก็จะเป็นช่องที่ทำ cover เพลงทั้งเพลงใหม่เพลงเก่าแล้วก็เวลาเราทำเพลงใหม่เราก็จะเอาไปลงที่ช่องนั้นด้วย
อืม อืม
แล้วก็จะเร็วๆนี้ก็จะมีรายการยังไม่บอกดีกว่าให้ไปดูเอาเองดีกว่า
ตามตามไปเรื่อยๆอ่ะเขา
เออเออเออยังไม่บอกดีกว่าเกี่ยวกับร้องเพลง
เออ
เออเขาก็คงรู้แล้วนะมึงเป็นนักร้องมึงจะทำอะไรนอกจากร้องเพลง
<laughs> เออ
แต่ก็แอบทำทำไว้นิดนึง
แต่แต่แต่ติดตามกันอีกทีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในรายการนี้บ้างอะไรอย่างนี้เออ
อ่า ใช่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  อยากให้ไปติดตามกันก็
ก็ตาม
แฟนๆของดาก็แบ่งแบ่งมากดซับให้ผมนิดนึง
รอบหน้าเดี๋ยวเชิญเจี๊ยบมาร้องเพลงเนาะ
แน่นะไม่ถึงแน่ใจแล้วนะ
<laughs>
<laughs> แน่ใจแล้วเหรอ